ที่ชาร์จแบตอยู่ไหนวะ ของใครชาร์จอยู่อะ
เบนเพิ่งชาร์จ
ขอชาร์จได้ปะ ของเบนซ์จะเต็มแล้วอ่ะ
เต็มบ้าอะไรได้ยังไม่ถึงยี่
ต้องออกไปแชทเร็ว
ไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
เอ้า เบนซ์มีที่ชาร์จแบตปะ
อืม
ที่ชาร์จแบต
อืม
มีไหม
อ๋อเจ้าที่ฉันไป
เอานี่ด้วย ลิปมันพี่อ่ะ
ดูหาดู โอ้ย ยุงเยอะไปไหนเนี่ยกัดจนตัวพองหมดแล้ว
จริงยุงเยอะจริง ไม่มีที่ชาร์จแบตอ่ะ อืมไม่มีที่ชาร์จแบตเหรอ
แสดงว่าอยู่ข้างบน โอ้แล้วมันกัดแบบ กัดเลยอ่ะขยับเข้าไม่ไป
แคนตาลูปอร่อยอุ้ยมะม่วงไม่หมดเหรอ
จุงเบย แล้วเราคืออะไรอะเบน
บ้านเพ
อยากเจอพี่ซีแนม
น ไม่เห็นเนื้อนวลที่นั่งคร่ำครวญ
เธอเหมือนไม่ได้เจอไหมบางทีไม่ได้คุย
ใจหมุน
ไม่ได้คุย
เวียน
พี่ออฟนั่งแบบ
น้องที่ท่าเตียนทุกเที่ยวเรือเปลี่ยน
พี่มัน ว่า
ไม่เห็นหน้า แฟน เรือด่วนกลับไป เหมือนหัวใจพี่พัวแสน ไม่พบตาแม่เนื้อแน่นแม่ค้าบ้านแพนสาวในตาคม เฝ้ามองมองหา แม่ค้าหน้านวล ทุกเที่ยวเรือด่วนไม่เห็นนวลน้องพี่มองตรมตม เคยเห็นแม่ค้า ตาคมมาซื้อลำไยงอกส้มอีกทั้งขนมไปขายเสมอ มาซื้อลำไยงอส้มอีกทั้งขนมไปขายเสมอ เสมอเสมอ เสมอ มาซื้อลำไยงอส้มอีกทั้งขนมไปขายเสมอ เห็นแม่ค้าตาคม มาซื้อลำไยงอส้มอีกทั้งขนมไปขายเสมอ เสมอ เสมอ เสมอเสมอ เสมอ เสมอ มองมองหา ไม่เห็นนวล ไม่เห็นนวล เห็นนวลเห็นนวลไม่เห็นนวลนวล เห็นนวล ไม่เห็นนวลน้องพี่มองตรม มองตรมตรม เคยเห็นแม่ก็เคยเห็นเห็น เคยเห็นเห็น เห็นเห็น เคยเห็น แม่ค้า ตา
เดียวเดียวแต่ความรักเหนียววิญญาณ
อยู่ชิดติดกันแต่ความสัมพันธ์ขัดขวาง
เขตรั้วกั้นกลางสูงดังจะขวางในตา
ขอบรั้วกันปังแต่ความสัมพันธ์ขัดขวาง
ขอบรั้วกั้นกลางสูงดังจะขวางในตา
ขอบรั้วปิดบังก็ยังเห็นกันได้นะ
ได้เห็นหน้าตาก็เวลาบังเอิญ
แต่บางเวลาดังเทวดาดลใจ
แต่ เวลาดังเทวดาดลใจ พบหน้าเขาได้
เคยฝากจดหมายนายท้ายเรือให้ เสมอ พี่หลงคอยคอยน้องเกอ เกอพี่หลงคอยคอยน้องเกอ พี่หลงคอยคอยน้องเกอ เฝ้า เฝ้า เฝ้าหลง เฝ้าหลงคอยเธอ ท่าเตียนทุกวัน ยุ่ง
เหนียววิญญาณ
อยู่ชิดติดกันแต่ความสัมพันธ์ขัดขวาง
แอบรั้วกั้นกลางสูงดังจะขวางในตา
เกลียดรั้ว ขอบรั้วปิดบัง ขอบรั้วปิดบังแต่ยังเห็นกันได้นะ
ได้เห็นหน้าตาก็เวลาบังเอิญ
แต่บางเวลาดังเทวดา
เวลาดังเทวดาดลใจพบหน้าเขาได้คิดถึงหัวใจพลอยเพลินแต่มีบางวันสบตาพร้อมกันเผชิญแล้วกลับสะบัดเหมือนปล่อยให้ฉันเปิ่นนวงเหนียวบางครั้งสบตาและโปรยยิ้มมาให้ฉัน
ใจ พบหน้าเขาได้คิดถึงหัวใจ วันสบตาพร้อมกัน ถ้าหาก
ลึกเออเออแล้วเก็บไปฝันคนเดียว
ตื่นเช้าชื่นบานอกใจสำราญและเลี้ยว
ไปฝันหน่อยเดียวเสียวดวงใจร้อนแรง บ้านเรือนเคียงกันนั่งดูทุกวันมองเมียง ถึงห่างอยู่เพียงห่างกันสักเพียง
ว่าไงเพื่อนหญิง
เดียว
เหงาอะสิ อะไร พี่ชอบทำหน้าอย่างนี้เนาะแบบ แบบมองทำทำไงวะ มองไงนะวันนี้
ไม่เป็น
ถ้าไม่เป็นไรพี่ทำตลอด แบบมองแบบ
Babysit คืออะไรอ่ะ
หืม
Babysit คืออะไร
ไหนอะ
ที่นั่งเด็กอะ
เขาฝากมาถาม
ไม่รู้
เขาบอกว่าวีเก้าอะไร babysit อะไรเด็กพี่เลี้ยงเด็กอะไรก็ไม่รู้